งั้นผมถามเรื่องการกันความร้อนนิดนึงละกันว่าถ้าเทียบกันแบบเอาให้เข้าใจง่ายๆเลย
ครับผม
จริงๆต้องบอกครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับมันบางนะครับจริงๆมันประมาณสักเซนเดียวเนาะจริงๆผมเคยทำคลิปรีวิวมันดูแล้วแบบเอ๊ะมันจะกันความร้อนได้จริงขนาดนั้นเหรอเพราะมันดูแบบบางๆเอาแต่ถ้าวันนี้ได้คุยกันบอกโอเค base มันมาจากท่อหุ้มแอร์เราก็จะนึกภาพออกแล้วเฮ้ยมันน่าจะ
การความร้อนได้รักษาอุณหภูมิได้
มัน ใช่มันน่าจะกันความร้อน ใช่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 ถ้าเราเทียบกันกับตัวฉนวนละกันนะครับฉนวนในบ้านทุกวันนี้เราใช้กันกี่นิ้วอะครับ
ครับผม ครับ ถ้าเป็นพวกฉนวนประเภทเส้นใยนะครับเราก็จะมีตั้งแต่3นิ้ว5 นิ้วซึ่งของเรานะครับหนาเพียงแค่10มิลหรือว่า 1เซนนะ
อ่า โอเค อืม ครับ
ก็คือมีประสิทธิภาพในการป้องกันความร้อนได้เทียบเท่ากับฉนวนพวกเส้นใยเนี่ยถึง5นิ้วเลย
ครับคราวนี้ถัดมาถ้ามาเทียบกับประเภทที่2ที่บอกว่าเป็นพวก
ครับ
PU ล่ะครับ
ประเภทที่2นี่เป็นพวกถ้าต้องการเทียบในเรื่องของประสิทธิภาพการกันความร้อนใช่ไหม
หรือมันดีกว่าไม่ดีกว่ายังไง
อย่างที่บอกเมื่อก่อนเนาะก็คือฉนวนพวก PU หรือเป็น PE เนี่ยก็จะเป็นฉนวนที่สามารถจำแนกได้ว่าเป็นฉนวนเซลล์กึ่งเปิดกึ่งปิดถ้าการใช้ในระยะยาวนะครับฉนวนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการกันความร้อนหรือว่าความคงทนเนี่ย จะมีความคงทนมากกว่าของ PU มากกว่านะครับ
แล้วถ้าอย่างนั้นตัว EPDM เองล่ะมีคู่แข่งไหมในตลาดมีไหมแล้วของคุณคงดีกว่าคนอื่นยังไงต้องเทียบกันยังไง
คือถ้าเป็นของเรานะครับฉนวนกันความร้อน AEROROOF ของเรานะครับก็จะมีมาตรฐานต่างๆที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมาตรฐาน ASTM BS UL อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็เป็นมาตรฐานที่ทางพี่น่าจะคุ้นหูบ้างแหละทางผู้ใช้งานสามารถไว้วางใจได้เลยว่า
อ่า อ่าครับ อืม
ของเราเนี่ยมีมาตรฐานรองรับนะคุณภาพเราอยู่แน่ๆตรงนั้นนะครับ
อืม เปรียบเทียบให้ดูได้ไหมว่ามันต่างกันยังไงหมายคือจริงๆผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกันไหมหมายถึงว่าถ้ามันเป็นยางดำๆเหมือนกันสมมุติถ้าผมเจอของคู่แข่งกับของคุณฟงถ้าไม่ติดแบรนด์กับไม่ติดแบรนด์
ครับ ครับ
อันไหนคุณภาพดีกว่าต้องดูยังไง
อันนี้คือเรื่องจริงเลยถ้าเอาจริงๆนะก็คือถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราก็อาจจะแยกออกยากนิดนึง
ใช่
สิ่งที่อยากจะให้แบบว่าเทียบกันให้ดูแบบชัดเจนเลยก็คือการนำฉนวนเราทั้งสองอันนะครับทำการบีบแล้วก็บิด
แล้วเราจะเห็นอะไรครับ
เดี๋ยว เราก็จะเห็นความแตกต่างในเรื่องของความหนาแน่นในเรื่องของความแข็งแรงของเซลล์นะครับเดี๋ยวเทียบให้ดูเลยดีกว่า
โอเค
นะครับอันนี้ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนที่เป็น EPDM เหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
อะไรไม่รู้โอเค
นะครับก็คือบีบตัวฉนวนไปเลยนี่แหละ จะสังเกตได้ไหม
โอเคมีเสียง
มีเสียง ซึ่งเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอันเนี้ยก็แปลว่า ลักษณะโครงสร้างที่บอกว่าเป็นเซลล์ปิดเนาะมันก็ทำการเปิดแหละ
ความหนาแน่นไม่เท่ากันดูจากข้างๆก็น่าจะค่อนข้างชัดอยู่แล้วเนาะอันนี้ดูแบบดูแน่นกว่าโอเคแล้วก็กดไปก็จะไม่มีเสียงแบบป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะในระยะสั้นอาจจะไม่ได้แตกต่างมาก
ในระยะแรกอาจจะออกมาดีหน่อยนิดนึงพอๆกันแต่พอใช้ไปแล้วไม่ถึงปีอย่างเงี้ยเริ่มแล้วประสิทธิภาพการกันความร้อนอุณหภูมิค่อนข้างที่จะดิฟกันมากขึ้น
โอเค โอเค โอเคมันเริ่มไม่เสถียร
ใช่